วันจันทร์ถึงวันศุกร์พบผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี นายชลธียังตรง กับรายการผู้ว่าชลธีพบชาวอุบล ทางหอกระจายข่าวและเสียงตามสาย เพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานี เพจรวมการเฉพาะกิจภาครัฐและเอกชน และสถานีวิทยุเครือข่ายในจังหวัดอุบลราชธานี
แผ่นดินกว้างใหญ่ที่คุ้มกายเฮาอยู่นี้ คือราชธานีหนึ่งเดียวในสยามท่านท้าวคำพง
สวัสดีครับพี่น้องชาวอุบลราชธานีและท่านผู้ฟังทุกท่าน พบกับรายการผู้ว่าชลธีพบชาวอุบล ประจำวันอังคารที่ 24 มกราคม 2566 โดยกระผมนายชลธียังตรงผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีครับ วันนี้ก็ได้มา พูดคุยนะครับในวันอังคาร ก็ขอนำเสนอในเรื่องแรกนะครับเกี่ยวกับพยากรณ์อากาศ อุบลราชธานีอากาศเย็นกับมีลมแรงความเร็วลม 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิจะลดลง 2-3 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดเช้าวานนี้ 15.8 องศาเซลเซียสที่อำเภอกุดข้าวปุ้นนะครับ สถานการณ์ฝุ่น PM 2.5 อุบลราชธานีนะครับ39 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรอยู่ในระดับไม่เกินมาตรฐานกำหนด 50 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร อยู่ในเกณฑ์ปานกลาง สามารถทำกิจกรรมกลางแจ้งได้ตามปกติ ผู้ที่ต้องดูแลสุขภาพเป็นพิเศษ หากมีอาการไอหายใจลำบาก ระคายเคืองตาควรลดระยะเวลาการจัดทำกิจกรรมกลางแจ้งนะครับ จุดความร้อนในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีตามการรายงานของจิสด้า เมื่อวันที่ 22 มกราคม 2566 พบจุดความร้อน 9 จุดเลยนะครับ ก็คืออำเภอเขื่องใน 1 จุด พื้นที่เกษตร อำเภอเขมราช 2 จุด พื้นที่เกษตร อำเภอบุญทริก 3 จุด ป่าอนุรักษ์ 2 จุด และพื้นที่เกษตร 1 จุด อำเภอพิบูลมังสาหาร 1 จุด พื้นที่เกษตร และอำเภอสิรินธร 2 จุด เป็นป่าอนุรักษ์นะครับ ข้อมูลจากส่วนควบคุมและปฏิบัติการไฟป่า สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 9 อุบลราชธานี รายงานข้อมูลในพื้นที่อนุรักษ์ ปีงบประมาณ 2566 พบจุดความร้อนที่อุทยานแห่งชาติผาแต้ม 3 จุด กินพื้นที่ 3 ไร่ และพื้นที่ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าบุญทริกยอดมน 5 จุด กินพื้นที่ 79.38 ไร่นะครับ ทางนี้ครับก็ขอให้พี่น้องประชาชนร่วมกันป้องกันและลดการเกิดฝุ่น PM 2.5 ที่ต้นทาง โดยงดการเผาและลดการก่อเกิดฝุ่นมลพิษทั้งภาคการเกษตรอุตสาหกรรม ก่อสร้างในครัวเรือนและบำรุงรักษารถอย่างสม่ำเสมอนะครับ สำหรับสถิติการเกิดอุบัติเหตุทางถนนณวันที่ 22 มกราคม จังหวัดอุบลราชธานีมีผู้บาดเจ็บ 32 ราย ไม่มีผู้เสียชีวิต ยอดบาดเจ็บสะสมปี 2566 จำนวน 1,137 ราย เสียชีวิตสะสม 15 ราย ขอให้พี่น้องประชาชนระมัดระวังการใช้รถใช้ถนน ดื่มไม่ขับง่วงไม่ขับ หมั่นดูแลตรวจสภาพรถให้ดีก่อนขับขี่ ใช้ความเร็วในการขับขี่ไม่เกิน 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือตามที่ป้ายจราจรกำหนด ตรวจสอบพรบประกันภัยรถอย่างต่อเนื่อง หากเกิดอุบัติเหตุใดๆ จะได้รับค่าชดเชย เพื่อตัวท่านเองครอบครัว และผู้ใช้รถใช้ถนนร่วมกันนะครับ เมื่อวันที่ 19 มกราคม 2566 ที่ผ่านมา กระผมได้มอบหมายให้ท่านรองผู้ว่ากำพลสิริรัตนนท์เป็นประธานคณะกรรมการพิจารณาการประกอบกิจการโรงมหรสพ โดยมีผู้แทนเทศบาลเมืองเจระแม ผู้แทนเทศบาลเมืองเดชอุดม ผู้แทนเทศบาลตำบลน้ำยืน ผู้แทนสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี ผู้แทนตำรวจภูธรจังหวัด โดยโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดอุบลราชธานีเป็นเลขานุการ พร้อมด้วยผู้แทนผู้ประกอบกิจการโรงมหรสพ ร่วมตรวจสถานที่โรงมหรสพ เพื่อพิจารณาในการต่ออายุใบอนุญาตให้ใช้อาคาร เพื่อประกอบกิจการโรงมหรสพ ประจำปี 2566 ถึง 2567 เพื่อควบคุมการแสดงต่างๆที่เกิดขึ้นให้อยู่มาตรฐานด้านสาธารณสุขความปลอดภัยความเหมาะสม ได้แก่ ภายในโรงมหรสพที่มีผู้ชมเข้าร่วมอยู่ในพื้นที่เป็นจำนวนมาก หากเกิดเพลิงไหม้แล้วมีการตัดกระแสไฟฟ้า ผู้ชมที่อยู่ในโรงมหรสพย่อมจะต้องเร่งหาทางออกสู่ภายนอกให้เร็วที่สุด เพื่อให้เกิดความปลอดภัยต่อประชาชนผู้ใช้อาคารโรงมหรสพ จะต้องขออนุญาตโดยมีการพิจารณาทั้งแผนผังบริเวณแบบแปลน รายการประกอบแบบ ข้อกำหนดเกี่ยวกับระบบความปลอดภัยต่างๆ ตามพระราชบัญญัติควบคุมอาคาร ที่ได้มีบทบัญญัติขึ้น เพื่อที่จะควบคุมโรงมหรสพ ให้มีสภาพการใช้งานได้อย่างปลอดภัยต่อชีวิต ของประชาชน โดยร่วมกันตรวจโรงมหรสพจำนวน 3 แห่ง ได้แก่เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ เซ็นทรัลอุบลราชธานีจำนวน 9 โรง เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ สาขาโลตัส เดชอุดมจำนวน 2 โรง และ EGV สาขาบิ๊กซีน้ำยืนจำนวน 9 โรง รวมทั้งสิ้น 31 โรงมหรสพนะครับ เมื่อวันที่ 21 มกราคมที่ผ่านมาครับ ที่วัดหลวงอำเภอเมืองอุบลราชธานี กระผมพร้อมด้วยท่านรองผู้ว่าสมเพชรสร้อยสาคู ท่านปลัดจังหวัดนครสิริปริญญานันท์ ท่านผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการพี่น้องประชาชนและพุทธศาสนิกชน ร่วมทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ตามโครงการผู้ว่าพาเข้าวัดแต่งผ้าไทยใส่บาตรทุกวันธรรมสวนะ ถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา ให้ทรงหายจากพระอาการประชวรและมีพระพลานามัยสมบูรณ์โดยเร็ววัน ทั้งนี้ คณะสงฆ์จังหวัดอุบลราชธานีร่วมกับสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัด และจังหวัดอุบลราชธานีรวมพลังบวร คือบ้านวัดราชการดำเนินกิจกรรมโครงการผู้ว่าพาเข้าวัด แต่งผ้าไทยใส่บาตรทุกวันธรรมสวนะ เพื่อความเป็นสิริมงคล แก่ตนเองและครอบครัว ตลอดจนสร้างความรัก ความสามัคคีให้กับพี่น้องประชาชน และเป็นการทำนุบำรุง พระพุทธศาสนา สืบสานประเพณีและวัฒนธรรมให้คงอยู่สืบไป ในโอกาสเดียวกันนี้ได้ร่วมกับจิตอาสา 904 จิตอาสาพระราชทานของอำเภอเมืองอุบลราชธานี และประชาชนชุมชนวัดหลวงร่วมแรงร่วมใจกันทำความสะอาด ภายในบริเวณวัดหลวงอีกด้วยครับ โดยมีประธานพิธีฝ่ายสงฆ์คือพระครูวิราชกิจจาธร เจ้าคณะอำเภอดอนมดแดง ท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดหลวงอำเภอเมืองอุบลราชธานีอีกด้วยนะครับ ท่านก็เป็นประธานในพิธีฝ่ายสงฆ์นะครับ เมื่อวันที่ 22 มกราคม 2566 ที่ผ่านมาครับ เวลา 17 นาฬิกา ณ จุดแสดงกระต่ายมงคลแสงแรกแห่งสยาม บริเวณศูนย์การค้าเซ็นทรัลอุบล ตำบลแจระแม อำเภอเมืองอุบลราชธานี กระผมได้มอบหมายให้ท่านรองผู้ว่ากำพลสิริรัตนนท์เป็นประธานเปิดงาน The Great Chinese New Year 2023 เฉลิมฉลองเทศกาลตรุษจีนประจำปี 2566 โดยมีแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมงาน ประกอบด้วย คุณมีชัยแต้สุจริยา ศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์ คุณรัตนกรขันอาสา ประธานบริษัทประชารัฐรักสามัคคีอุบลราชธานี วิสาหกิจเพื่อสังคมจำกัด นายธงชัยแสนทวีสุข ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ททท.สำนักงานอุบลราชธานี และภราดาเกรียงศักดิ์มายอด ผู้อำนวยการโรงเรียนอัสสัมชัญอุบลราชธานี และพี่น้องประชาชนเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมากนะครับ โดยการจัดงานดังกล่าว ได้เปิดโอกาสให้นักเรียนโรงเรียนอัสสัมชัญอุบลราชธานี ได้แสดงความสามารถผ่านศิลปะและวัฒนธรรม จีนร่วมสมัยในการแสดงรำจีนชุด 7 ยอดสาวงาม และขลุ่ยจีน บทเพลงแห่งรัก รวมทั้งมีการนำเสนออัตลักษณ์ของจังหวัดอุบลราชธานี ผ่านประติมากรรม กระต่ายมงคลแสงแรกแห่งสยาม ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริมภูมิปัญญาและรายได้สู่ท้องถิ่น อีกทั้งยังส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดอุบลราชธานี โดยมีตัวแทน เยาวชน ศิลปิน และองค์การต่างๆ องค์กรต่างๆ เข้าร่วมนำเสนอผลงาน และการจัดแสดงเป็นจำนวนมากครับ และเมื่อวันที่ 22 มกราคม 2566 เช่นเดียวกันครับ สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดได้รายงานการลงพื้นที่ตรวจสอบ การป้องกันคลินิกเวชกรรมผิดกฎหมายของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด จากกรณีที่สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.ร่วมกับกรมสนับสนุนบริการ สุขภาพ สบส. และกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง แถลงผลงานการขยายผลการจับกุมเครือข่ายคลินิกรายใหญ่ ยึดซิลิโคนศัลยกรรมเสริมความงามเถื่อนกว่า 16,000 ชิ้น มูลค่าความเสียหายกว่า 2,900,000 บาทนั้น ขณะนี้สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดร่วมกับศูนย์สนับสนุนบริการสุขภาพที่ 10 จังหวัดอุบลราชธานี เร่งขยายผลการติดตามเฝ้าระวังจากกรณีดังกล่าว ด้วยการลงพื้นที่ตรวจสอบคลินิกเวชกรรม ที่มีบริการเสริมความงาม ทั้งประเภทที่มีบริการเพิ่มเติมห้องผ่าตัด และประเภทที่ไม่มีบริการเพิ่มเติมห้องผ่าตัดกว่า 20 แห่ง ในพื้นที่อำเภอเมืองอุบลราชธานี เพื่อตรวจสอบคุณภาพมาตรฐานสุขภาพ ที่ใช้ในคลินิกเบื้องต้น ตรวจสอบเครื่องมือแพทย์ 47 รายการ ยา 33 รายการ และเครื่องสำอาง 26 รายการ อาหาร 1 รายการ พบว่ามีเลขทะเบียนในฐานข้อมูลอย.ถูกต้องทุกรายการ นอกจากนี้ได้ชี้แจงกฎหมายที่เกี่ยวข้อง และได้มอบสื่อประชาสัมพันธ์ เพื่อให้ผู้ประกอบการได้ใช้เป็นแนวทางในการปฏิบัติ ให้ถูกต้องตามข้อกฎหมายต่อไป พร้อมทั้งขอความร่วมมือผู้ประกอบการ ช่วยเป็นหูเป็นตาร่วมสอดส่องแจ้งข้อมูลไปยังสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด หากพบผู้ผลิตหรือผู้จำหน่ายผลิตภัณฑ์กลุ่มที่ใช้ในคลินิกที่มีความสุ่มเสี่ยงเป็นผลิตภัณฑ์ปลอมไม่ปลอดภัยสำหรับใช้ในกิจการเสริมความงามครับเมื่อวันจันทร์ที่ 13 มกราคมที่ผ่านมาครับ เวลา 9 นาฬิกาที่ ห้องประชุมพรหมวรราชชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานี กระผมได้มอบหมายให้ท่านรองผู้ว่าทรงลักษณ์วรภัย เป็นประธานในพิธีเปิด การประชุมชี้แจงเพื่อยกระดับ การประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ หรือ ITA ให้กับผู้ประสานงาน ITA ของหน่วยงานภาครัฐในจังหวัดอุบลราชธานี ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 โดยแบ่งรอบการประชุมเป็น 4 รอบ จำนวนรอบละ 60 หน่วยงาน รวมทั้งสิ้น 240 หน่วยงาน ในระหว่างวันที่ 23 ถึง 24 มกราคม 2566 ในการประชุมชี้แจงแนวทางการประเมินครั้งนี้ครับ เจ้าหน้าที่กลุ่มงานป้องกันการทุจริตสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดอุบลราชธานี ได้ชี้แจงทำความเข้าใจในแนวทางการประเมินให้กับผู้ประสานงาน ITA ของหน่วยงานภาครัฐทั้ง 240 หน่วยงาน ซึ่งจะส่งผลให้สามารถยกระดับคะแนน ITA ใน ภาพรวมของจังหวัด ให้ดียิ่งขึ้นต่อไปครับ และเมื่อวันที่ 23 มกราคมเช่นเดียวกันที่วัดมณีวนาราม อำเภอเมืองอุบลราชธานี กระผมได้มอบหมายให้ท่านรองผู้ว่าสมเพชรสร้อยสะคู พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ พี่น้องประชาชนและพุทธศาสนิกชน ชาวอุบลราชธานี ร่วมทำบุญตักบาตรและถวายภัตตาหารเพลพระสงฆ์จำนวน 102 รูป ที่บวชในโครงการบรรพชาอุปสมบท 99 รูป ถวายพระพรชัยมงคล แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวัชรราชธิดา ให้ทรงหายจากพระอาการประชวรและมีพระพลานามัยแข็งแรงโดยเร็ววันครับ ทั้งนี้ วันที่ 23 มกราคม 2566 เป็นวันสุดท้ายของโครงการบรรพชาอุปสมบท ดังกล่าว โดยกระผมก็ได้เป็นเจ้าภาพจัดซุ้มโรงทาน ร่วมทำบุญถวายภัตตาหารแด่พระสงฆ์และอาหารแด่ญาติโยม เมนูอาหารประกอบด้วย ส้มตำ ผัดหมี่ และคะน้าหมูกรอบ โดยมีที่ทำการปกครองจังหวัดเป็นผู้ดำเนินการร่วมบุญในครั้งนี้ครับ กระผมก็ขออนุโมทนานะครับสำหรับ ท่านที่มีจิตอันเป็นกุศล ในการที่จะเข้ามาบวชนะครับบรรพชาตามโครงการนี้นะครับ แล้วก็ได้ถวายเป็นพระราชกุศลดังกล่าวครับรวมทั้งผู้ที่ได้มีจิตศรัทธา ร่วมบุญกันในการที่จะสนับสนุนเป็นปัจจัยหรือว่าเป็นสิ่งของต่างๆนะครับ ก็ขอได้อนุโมทนาบุญร่วมกันในมหากุศลครั้งนี้ครับครับวันนี้ผมจะได้สรุปประเด็นคำถามคำตอบเรื่องเงินช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในช่วงฤดูฝน ปี 2565 ซึ่งเป็นการช่วยเหลือตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายน 2565 นะครับ ซึ่ง ในเรื่องนี้เนี่ยก็คณะรัฐมนตรีได้กำหนดในการเยียวยาพี่น้องที่น้ำท่วม ในเรื่องของบ้านเรือนที่อยู่อาศัยนะครับ โดยมีเงื่อนไขในการจ่ายเงินก็คือ เป็นบ้านที่อยู่อาศัยประจำในพื้นที่ที่ได้ประกาศเป็นเขตพื้นที่ประสบภัยหรือประกาศเขตการให้ความช่วยเหลือ ผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉิน และมีหนังสือรับรองผู้ประสบภัยที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นออกให้ ผ่านการประชุมประชาคมแต่ละพื้นที่และผ่านการตรวจสอบและยืนยันข้อมูลนะครับ แล้วก็ต้องเสนอกชพอ.กชพจ.กรณีที่ประสบภัยหลายครั้ง ให้ได้รับความช่วยเหลือเพียงครั้งเดียวนะครับ โดยมีอัตราจ่ายครัวเรือนละ 5,000 บาท 7,000 บาท และ 9,000 บาทนะครับ ดังนี้ครับ กรณีน้ำท่วมขังตั้งแต่ 1 วัน 24 ชั่วโมง แต่ไม่เกิน 7 วัน และทรัพย์สินเสียหาย หรือน้ำท่วมขังติดต่อกันเกินกว่า 7 วัน แต่ไม่เกิน 30 วัน จ่ายครัวเรือนละ 5,000 บาทนะครับ กรณีน้ำท่วมขังติดต่อกันเกินกว่า 30 วัน แต่ไม่เกิน 60 วัน จ่ายครัวเรือนละ 7,000 บาท และกรณีน้ำท่วมขังติดต่อกันเกินกว่า 60 วันขึ้นไป จ่ายครัวเรือนละ 9,000 บาท นะครับครับก็จะมีคำถามความคืบหน้าของการเยียวยาน้ำท่วมกรณีดังกล่าวนะครับ ก็คือว่าตามมติคณะรัฐมนตรีนะครับ มีอำเภอที่เข้าหลักเกณฑ์การเยียวยาตามมติคณะรัฐมนตรี จำนวน 13 อำเภอด้วยกันนะครับ ก็มีอำเภอที่ ได้ประชุมระดับอำเภอแล้วเนี่ย 13 อำเภอด้วยกัน นะครับ ก็คือพิบูลมังสาหาร ดอนมดแดง นาเยีย ตระการพืชผล อำเภอเมืองอุบลราชธานี อำเภอนาจลวย อำเภอวารินชำราบ อำเภอสิรินธร อำเภอสำโรง อำเภอเดชอุดม อำเภอสว่างวีระวงศ์ อำเภอเคืองใน และอำเภอตาลสุม สำหรับอำเภอที่ประชุมระดับอำเภอและส่งเอกสารมาที่จังหวัดแล้วเนี่ยมี 7 อำเภอด้วยกันนะครับ ก็คือพิบูลมังสาหาร ดอนมดแดง นาเยีย ตระการพืชผล เมืองอุบลราชธานี เดชอุดม และวารินชำราบนะครับ อำเภอที่ประชุมอำเภอและอยู่ระหว่างการนำส่งมี 6 อำเภอ ก็คือนาจะหลวย สิรินธร สำโรง สว่างวีระวงศ์ เคืองใน ตาลสุมนะครับ ซึ่งในการนี้ครับ จังหวัดก็จะได้จัดประชุมระดับจังหวัดคือกชพจ.วันที่ 25 มกราคมนี้ครับ โดยข้อมูลเบื้องต้นของจำนวนครัวเรือนที่ได้รับผลกระทบเรื่องบ้านที่อยู่อาศัยนะครับ 15,575 ครัวเรือนในส่วนของจังหวัดอุบลราชธานี นะครับ สำหรับขั้นตอนของการจ่ายเงินช่วยเหลือเยียวยานะครับ ขั้นตอนการจ่ายเงินช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในช่วงฤดูฝนนะครับ ที่ว่าเงิน 5,000 7,000 หรือ 9,000 นะครับ ก็คือการจัดทำประกาศ บัญชีประกาศภัยนะครับ แล้วก็ให้จังหวัดและอำเภอแต่งตั้งคณะทำงาน โดยคณะทำงานของอำเภอ ลงสำรวจตรวจสอบข้อมูลชี้แจง ขอบเขตการช่วยเหลืออยู่ในเขตประกาศภัย ชี้แจงหลักเกณฑ์ 5,000 7,000 9,000 ให้ผู้ประสบภัย ได้เปิดบัญชีผูกพร้อมเพย์ใส่กับเลขประจำตัวประชาชน 13 หลักนะครับ แล้วก็ให้ผู้ประสบภัยนำเอกสารคำร้อง สำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน และสำเนารับรองผู้ประสบภัยที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ออกหนังสือรับรองผู้ประสบภัยให้และส่งเรื่อง ที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่นะครับ แล้วก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรับคำร้องนำมาลงในระบบออนไลน์ตรวจสอบ จากนั้นนำ แบบท1ใบไปทำประชาคมเมื่อผ่านการประชาคมแล้ว จึงเข้ายืนยันในระบบออนไลน์ส่งให้อำเภอต่อไป ขั้นตอนต่อไปให้อำเภอตรวจสอบข้อมูลในระบบออนไลน์ และนำอ1ท1เข้าที่ประชุมระดับอำเภอพิจารณาเห็นชอบ และส่งให้จังหวัดต่อไป จังหวัดตรวจสอบข้อมูลในระบบและนำแบบจ1เข้าประชุมกชพจ.พิจารณาเห็นชอบส่งไปยังกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย นะฮะกรมป้องกันสาธารณภัย ตรวจสอบข้อมูลและส่งให้ธนาคารออมสิน ธนาคารออมสินดำเนินการโอนเงินให้ผู้ประสบภัยทางหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนที่ผูกพร้อมเพย์ไว้นะครับ ก็มีผู้สอบถามมาว่า เหตุใดจึงมีความล่าช้าในการจ่ายเงินช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยปี 2565 นะครับ ก็ต้องเรียนว่ากำหนดช่วงเวลาการดำเนินงานเยียวยาเนี่ยนะครับ ในตามมติครม.ปี 29 พฤศจิกายน 65 นั้นนะครับ ก็มีการเยียวยาในช่วงวันที่ 20 ธันวาคม 2565 ถึง 17 กุมภาพันธ์ 2566 โดยจังหวัดได้กำหนดแผนดำเนินการเยียวยา ก็คือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นส่งข้อมูลให้อำเภอในวันที่ 16 มกราคม 2566 อำเภอส่งข้อมูลให้จังหวัดวันที่ 20 มกราคม 2566 จังหวัดส่งข้อมูลให้กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยวันที่ 27 มกราคม 2566 ซึ่งผลการดำเนินงานในเบื้องต้นนะครับ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็ได้ดำเนินการและจัดส่งข้อมูลให้อำเภอเรียบร้อยแล้ว อำเภอก็ได้ดำเนินการจัดส่งข้อมูลให้จังหวัดแล้ว 4 อำเภอ ได้แก่อำเภอพิบูลมังสาหาร ดอนมดแดงนาเยียและตราการพืชผล อยู่ระหว่างนำส่ง 6 อำเภอ ได้แก่อำเภอนาจลวย อำเภอเมืองอุบลราชธานี วารินชำราบ สิรินธร สำโรง และอำเภอเดชอุดม อำเภอที่ยังไม่ได้ประชุมกชพจ.ยังไม่ได้ประชุมกชพอ. ซึ่งดำเนินการประชุมวันที่ 23 มกราคม และยังไม่ส่งข้อมูลมาให้จังหวัดนะครับ ก็ได้แก่ อำเภอสว่างวีระวงศ์ อำเภอเคืองใน และอำเภอตาลสุมนะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับ ก็จะดำเนินการประชุมกชพจ.วันที่ 25 มกราคมนะครับ ซึ่งเรียนว่าตามแผนดำเนินการก็ยังไม่ถือว่าล่าช้านะครับ ซึ่งก็คาดว่าจะสามารถดำเนินการได้ภายในกำหนดนะครับ 60 วันนับแต่ที่มีการจัดสรรคือภายในวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับ จังหวัดอุบลราชธานีจัดวิ่งรายการอุบลโซล่าไนท์รัน 2022 โชว์เส้นทางการวิ่งและจุดเช็คอินเรืองแสงตอนกลางคืน ส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ ฟื้นฟูเศรษฐกิจภายหลังจากสถานการณ์โควิด -19 ในปี 2566 ซึ่งรัฐบาลกำหนดให้เป็นปีแห่งการเริ่มต้นพลิกฟื้นอุตสาหกรรม การท่องเที่ยวของไทย ชูเอกลักษณ์ของแต่ละภูมิภาค สร้างประสบการณ์การท่องเที่ยวที่หลากหลาย หอการค้าจังหวัดอุบลราชธานีส่วนราชการภาคเอกชน ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมการวิ่ง รายการอุบลโซล่าไนท์รัน 2022 โขงชีมูล วิ่งเมืองเรืองแสง ซึ่งเป็นการวิ่งตอนกลางคืนครั้งแรกของจังหวัดอุบลราชธานี ณ เขื่อนสิรินธร ที่มีโซลาร์เซลล์ไฮบริดใหญ่ที่สุดในโลก ในระยะทาง 5 กิโลเมตร 12 กิโลเมตร และ VIP ในวันเสาร์ที่ 4 กุมภาพันธ์ 2566 เวลา 16 น.ถึง 20 น.นักวิ่งที่เข้าร่วมโครงการจะได้สัมผัสกับเส้นทางการวิ่ง เริ่มจากสันเขื่อนสิรินธรและจุดเช็คอินต่างๆ มีความเรืองแสงสีสันสวยงาม มีการจำหน่ายสินค้าชุมชน การจัดกิจกรรมลานเพื่อความบันเทิง และการบริการอาหารพื้นเมือง มอบความสุขเติมเต็มรอยยิ้มความประทับใจ บอกเล่าเรื่องราวไนท์รันแรกของอุบลราชธานี ติดตามรายละเอียดและสมัครได้ที่เพจ Facebook อุบลโซล่าไนท์รัน 2022 โทรศัพท์ 0827819985 088 582 5755 นะครับ ด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ที่ผ่านมา เป็นสาเหตุให้ผู้บริจาคลดโลหิตลดลงมาก ทำให้ปริมาณโลหิตสำรองของจังหวัด และโรงพยาบาลศูนย์สรรพสิทธิประสงค์ไม่เพียงพอ จึงขอเชิญชวนพี่น้องชาวอุบลราชธานี ได้ร่วมบริจาคโลหิตได้ที่ภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ 7 จังหวัดอุบลราชธานี และโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ อุบลราชธานีวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา 8:30 น. ถึง 19:30 น.โทรศัพท์หมายเลข 045244628 ร่วมบริจาคโลหิต สร้างบุญกุศลอันยิ่งใหญ่ในการช่วยชีวิตด้วยกันครับ พบกันใหม่กับรายการผู้ว่าชลธีพบชาวอุบลในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
วันจันทร์ถึงวันศุกร์พบผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี นายชลธียังตรง กับรายการผู้ว่าชลธีพบชาวอุบล ทางหอกระจายข่าวและเสียงตามสาย เพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานี เพจรวมการเฉพาะกิจภาครัฐและเอกชน และสถานีวิทยุเครือข่าย ในจังหวัดอุบลราชธานี
แผ่นดินกว้างใหญ่ที่คุ้มกายเฮาอยู่นี้ คือราชธานีหนึ่งเดียวในสยามท่านท้าวคำพง